ขึ้นจากเทียนล้วนๆเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเห็นบ่คะแกะสลักรูปนั่นรูปนี่ สวยงามมากค่ะพี่น้องขึ้นจากเทียนล้วนๆเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเห็นบ่คะแกะสลักรูปนั่นรูปนี่ สวยงามมากค่ะพี่น้องเอามาแบ่งปันกันค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเห็นบ่คะสวยงามบ่คะขนาดเพิ่นแห่แล้วเพิ่นเอามาไว้ตั้ง เป็นจ้า เป็นวัฒนธรรมไทยเนาะค่ะเนาะเพิ่นแกะสลักขึ้นค่ะ มีหงส์สีชมพูสีฟ้า ประดับด้วยรับรางวัลที่1รางวัลชนะเลิศเลยค่ะ งบของเพิ่นก็จะหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเห็นบ่คะสวยงามบ่คะเดี๋ยวแม่แดงจะให้เบิ่งงบการแกะสลักของเพิ่นว่าหลายขนาดใดเนาะ 267,000 บาทนะคะเดือน2เดือนแล้วก็ยังสวยอยู่เลยเด้อค่ะพี่น้องจ้านักท่องเที่ยวงามบ่คะเดี๋ยวแม่แดงจะให้เบิ่งงบการแกะสลักของเพิ่นว่าหลายขนาดใดเนาะ 267,000 บาทนะคะใหญ่ยาวสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นแห่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็จะเอามาไว้ในร่มเนาะค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเป็นเทียนเอามาแบ่งปันกันค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเห็นบ่คะสวยงามบ่คะขนาดเพิ่นแห่แล้วเพิ่นเอามาไว้ตั้ง เป็น ต้นเทียนนี่เป็นต้นเทียนของคุ้มพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะ นี่ค่ะแม่แดงมาเห็นก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้ะ ต้นเทียนนี่เป็นต้นเทียนของคุ้มพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะ นี่ค่ะแม่แดงมาเห็นก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้ะขึ้นจากเทียนล้วนๆเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเห็นบ่คะแกะสลักรูปนั่นรูปนี่ สวยงามมากค่ะพี่น้องจ้าต้นเทียนนี่เป็นต้นเทียนของคุ้มพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะ นี่ค่ะแม่แดงมาเห็นก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้ะรับรางวัลที่1รางวัลชนะเลิศเลยค่ะ งบของเพิ่นก็จะหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเห็นบ่คะสวยเดือน2เดือนแล้วก็ยังสวยอยู่เลยเด้อค่ะพี่น้องจ้านักท่องเที่ยวดอกไม้สวยงามมากค่ะแม่แดงมาเห็นก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนำเนาะค่ะเนาะความสวยความงามขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมกับแม่แดงค่ะใหญ่ยาวสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นแห่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็จะเอามาไว้ในร่มเนาะค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเป็นเทียน เป็นวัฒนธรรมไทยเนาะค่ะเนาะเพิ่นแกะสลักขึ้นค่ะ มีหงส์สีชมพูสีฟ้า ประดับด้วยใหญ่ยาวสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นแห่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็จะเอามาไว้ในร่มเนาะค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเป็นเทียน ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมกับแม่แดงค่ะสวยงามบ่คะเดี๋ยวแม่แดงจะให้เบิ่งงบการแกะสลักของเพิ่นว่าหลายขนาดใดเนาะ 267,000 บาทนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมกับแม่แดงค่ะต้นเทียนนี่เป็นต้นเทียนของคุ้มพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะ นี่ค่ะแม่แดงมาเห็นก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้ะ ใหญ่ยาวสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นแห่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็จะเอามาไว้ในร่มเนาะค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเป็นเทียนสวัสดีจ้าแม่แดงพาไปเที่ยวไปกินจะพามาชมต้นเทียนที่สวยและใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลเป็นงบที่เพิ่นแกะสลักต้นเทียนต้นนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ตรงถ่ายต้นเทียนเด้ค่ะพี่น้องจ้า สวยงามบ่คะ ราชธานีเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า นี่ค่ะชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งที่เพิ่นแห่เทียนเมื่อตอนเข้าพรรษาเนาะค่ะพี่น้องจ้าใหญ่ยาวสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นแห่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็จะเอามาไว้ในร่มเนาะค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเป็นเทียนเป็นงบที่เพิ่นแกะสลักต้นเทียนต้นนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ตรงถ่ายต้นเทียนเด้ค่ะพี่น้องจ้า สวยงามบ่คะ เป็นงบที่เพิ่นแกะสลักต้นเทียนต้นนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ตรงถ่ายต้นเทียนเด้ค่ะพี่น้องจ้า สวยงามบ่คะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมกับแม่แดงค่ะดอกไม้สวยงามมากค่ะแม่แดงมาเห็นก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนำเนาะค่ะเนาะความสวยความงามสวัสดีจ้าแม่แดงพาไปเที่ยวไปกินจะพามาชมต้นเทียนที่สวยและใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลเดือนสองเดือนแหละก็ยังสวยอยู่เลยเด็กค่ะพี่น้องจ้านักท่องเที่ยวใหญ่ยาวสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นแห่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็จะเอามาไว้ในร่มเนาะค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเป็นเทียน เป็นวัฒนธรรมไทยเนาะค่ะเนาะเพิ่นแกะสลักขึ้นค่ะ มีหงส์สีชมพูสีฟ้า ประดับด้วยเอามาแบ่งปันกันค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเห็นบ่คะสวยงามบ่คะขนาดเพิ่นแห่แล้วเพิ่นเอามาไว้ตั้ง เป็นใหญ่ยาวสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นแห่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็จะเอามาไว้ในร่มเนาะค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเป็นเทียนใหญ่ยาวสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นแห่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็จะเอามาไว้ในร่มเนาะค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเป็นเที่ยวผ่านไปผ่านมากะ มาถ่ายรูปมาชมได้ค่ะพี่น้องจ้าต้นเทียนต้นนี้ชนะเลิศเด้ค่ะพี่น้องจ้าได้มาเป็นงบที่เพิ่นแกะสลักต้นเทียนต้นนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ตรงถ่ายต้นเทียนเด้ค่ะพี่น้องจ้าสวยงามบ่คะรับรางวัลที่1รางวัลชนะเลิศเลยค่ะ งบของเพิ่นก็จะหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเห็นบ่คะสวยขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมกับแม่แดงค่ะจ้า เป็นวัฒนธรรมไทยเนาะค่ะเนาะเพิ่นแกะสลักขึ้นค่ะ มีหงส์สีชมพูสีฟ้า ประดับด้วยงามบ่คะเดี๋ยวแม่แดงจะให้เบิ่งงบการแกะสลักของเพิ่นว่าหลายขนาดใดเนาะ 267,000 บาทนะคะจ้า เป็นวัฒนธรรมไทยเนาะค่ะเนาะเพิ่นแกะสลักขึ้นค่ะ มีหงส์สีชมพูสีฟ้า ประดับด้วยดอกไม้สวยงามมากค่ะแม่แดงมาเห็นก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนำเนาะค่ะเนาะความสวยความงามเดือนสองเดือนแหละก็ยังสวยอยู่เลยเด็กค่ะพี่น้องจ้านักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมากะ มาถ่ายรูปมาชมได้ค่ะพี่น้องจ้าต้นเทียนต้นนี้ชนะเลิศเด้ค่ะพี่น้องจ้าได้สวยงามบ่คะ เดี๋ยวแม่แดงจะให้เบิ่งงบการแกะสลักของเพิ่นว่าหลายขนาดใดเนาะ 267,000 บาทนะคะต้นเทียนนี่เป็นต้นเทียนของคุ้มพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะ นี่ค่ะแม่แดงมาเห็นก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้ะค่ะ ด้วยดอกไม้สวยงามมากค่ะแม่แดงมาเห็นก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนำเนาะค่ะเนาะความสวยความงามจ้า เป็นวัฒนธรรมไทยเนาะค่ะเนาะเพิ่นแกะสลักขึ้นค่ะ มีหงส์สีชมพูสีฟ้า ประดับด้วยแท้ๆค่ะเดี๋ยวโดนแดดก็จะละลายเนาะค่ะแกะสลัก ต้นเทียนนี่เป็นต้นเทียนของคุ้มพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะ นี่ค่ะแม่แดงมาเห็นก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้ะจ้า เป็นวัฒนธรรมไทยเนาะค่ะเนาะเพิ่นแกะสลักขึ้นค่ะ มีหงส์สีชมพูสีฟ้า ประดับด้วยใหญ่ยาวสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นแห่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็จะเอามาไว้ในร่มเนาะค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเป็นเที่ยวผ่านไปผ่านมากะ มาถ่ายรูปมาชมได้ค่ะพี่น้องจ้าต้นเทียนต้นนี้ชนะเลิศเด้ค่ะพี่น้องจ้าได้สวยงามบ่คะ เดี๋ยวแม่แดงจะให้เบิ่งงบการแกะสลักของเพิ่นว่าหลายขนาดใดเนาะ 267,000 บาทนะคะ เดือน 2 เดือนแล้วก็ยังสวยอยู่เลยเด้อค่ะพี่น้องจ้านักท่องเที่ยวมาแบ่งปันกันค่ะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะ เห็นบ่คะสวยงามบ่คะขนาดเพิ่นแห่แล้วเพิ่นเอามาไว้ตั้ง เป็นผ้า ใหญ่ยาวสวยงามมากค่ะ พี่น้องจ้า เพิ่นแห่เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็จะเอามาไว้ในร่มเนาะค่ะ พี่น้องจ้าเพราะว่าเป็นเทียนขึ้นจากเทียนล้วนๆเลยเด้อค่ะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะ เห็นบ่คะแกะสลัก